เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงงานนี้นะผมเรียกว่านะฮะชุดความฝันช้างศึกU23 ปีถ้าเป็นจริงได้เนี่ยคงจะสุดยอดในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะแน่นอนว่าเดี๋ยวจะจัดให้และก็เป็นแนวที่แบบฮึกเหิมแบบความฝันของช้างศึกU23 ปีนะฮะถ้าเป็นจริงได้คงจะสุดยอดมากๆเลยครับพร้อมกับได้รายชื่อผู้เล่นเหล่านี้มาร่วมทีมนะงานนี้ทีมชาติไทยU23 ปีเรียกว่าดรีมทีมอย่างแน่นอนโดยถ้าความฝันช้างศึกนะครับผมทีมชาติไทยในรุ่น 23 ปีรุ่นใหม่ที่อัดแน่นไปด้วยแข้งฝีเท้าจัดจ้านจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโพสพันธ์ที่เล่นในทั้งเกมรับและก็เกมรุกเอราวันกานิเย่จอมทัพมากเทคนิคจูดเบลแบ็คขวาที่เติมเกมได้อย่างมันสะใจอเล็กซานดาวอนเดรีกับพลังปะทะที่แข็งแกร่งไม่เคยกลัวใครนะครับที่มีทั้งสเกตแล้วก็ฮิวโก้บุตรสิงห์คำนะฮะโดยงานนี้เรียกว่าอ่านเกมได้อย่างเฉียบคมส่วนด้านนาธานเจมส์และก็สตีฟ ยูคริชนะฮะก็พร้อมจะเติมเต็มเกมบุกให้ไหลลื่นขณะที่แอนเดรียนสโกมาและก็สกอตคอนสเตเบิล คุมแดนกลางเนี่ยเรียกว่าอย่างมั่นใจเรากับมีเรดาร์อยู่ในหัวในครั้งนี้อยู่แล้ว เรียกว่านี่ไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอลแต่คือความหวังใหม่ของทีมชาติถ้าทุกคนลงล็อกจริงความฝันของช้างศึก 23 ปีประนี้อาจจะไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไปแล้วแต่มันอาจจะกลายเป็นปาฏิหาริย์ลูกหนังที่ทั้งประเทศไทยจะไม่มีวันลืมเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ที่ผมถ้าเป็นชุดนี้จริงๆนะฮะชุดดรีมทีมU23 ปีในครั้งนี้จริงๆก็เจ๋งเป็นอย่างมากนะครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดU23 ปีในครั้งนี้ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้สรุปผล 8 ทีม U27 ปีชิงแชมป์เอเชียผลประกบคู่รอบรองชนะเลิศโดยกันนี้ทางด้านของการแข่งขันศึกฟุตบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันรอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยสิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์นะฮะ ที่ญี่ปุ่นท็อปเบอร์ 1 ของทวีปเอเชียกระเด็นตกรอบหลังพ่ายจุดโทษเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ส่วนทีมชาติอินโดนีเซีย U17 ปีหนึ่งเดียวตัวแทนจากอาเซียนพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของทีมชาติเกาหลีเหนือไปถึง 0-6 โดยที่ 4 ทีมนะฮะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศประกอบไปด้วยอุซเบกิสถานเกาหลีเหนือซาอุดิอาระเบียและก็เกาหลีใต้ในครั้งนี้ โดยผลประกบคู่นะผมรอบรองชนะเลิศมีดังต่อไปนี้ 17 เมษายน อุซเบกิสถานพบกับเกาหลีเหนือ ซาอุดิอาระเบียพบกับทางด้านของฝั่งเกาหลีใต้ในขณะนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเพราะ4คู่ที่ฟัดกันไปในการจะเข้ามาสู่รอบ semi-final นั้นสกอร์เนี่ยก็ถือว่าดุเดือดพอสมควรนะฮะในรอบ quarter final ไม่ว่าจะเป็นอุซเบกิสถานชนะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไป 3-1 อินโดนีเซียแพ้เกาหลีเหนือไป 0-6 ญี่ปุ่นนะผมก็เสมอกับซาอุดิอาระเบีย 2-2 และก็ยิงจุดโทษนะฮะก็แพ้ทางด้านของซาอุดิอาระเบียไป 3-2 แล้วก็คู่ซ้ายจะเป็นทาจิกิสถานที่เสมอกับทางด้านของเกาหลีใต้และก็โดนจุดโทษกันนะฮะก็พ่ายทางด้านของเกาหลีใต้ไป 5-3 ในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าพรุ่งนี้คู่ระหว่างอุซเบย์กับเกาหลีเหนือและก็ซาอุดิอาระเบียกับเกาหลีใต้จะเป็นเช่นไรนะฮะในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเพื่อนของสุภโชคโดนแบน2นัดเหตุเข้าบอลหนักใส่คู่แข่งในเกมล่าสุดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งคอนเซสโปรต้นสังกัดของสุภโชคสารชาติปีกซ้ายทางฝั่งทางด้านของทีมชาติไทยของเรานะฮะก็เรียกว่าจำนวนปรับเงินมากถึง 100,000 เยน ประมาณ 23,489 บาทกรณีที่เซยะบาบะดารับของทีมทำฟาวล์รุนแรงใส่คู่แข่งจนโดนใบแดงและถูกไล่ออกจากสนามเกมบุกไปแพ้มิโตะฮอริฮอคเป็นต่อ3ศึก J2 ในฤดูกาล 2025 matchday ที่ 9 เมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาดาวเตะวัย3 ปีรายนี้ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นชุดเยาวชนถูกผู้ตัดสินไล่ออกนะฮะจากสนามนาทีที่ 25 จากจังหวะที่ไปเสียบหนักใส่คู่แข่งเพื่อหยุดเกมโต้กลับทำให้ทีมคอนซะต้องเล่น 10 คนจนกระทั่งจบเกมก็พ่ายแพ้ไปในครั้งนี้สำหรับโทษดังกล่าวของเซยาบาบาจะโดนแบน2นัดและก็สโมสรต้องปรับเงินอีกประมาณ 100,000 เยนโทษฐานที่เล่นรุนแรงเกินควรอดช่วยทีมเกมที่คอนเซสโปรเปิดรังฟูจิเอดะ MYFC ในศึก J2 ในฤดูกาล 2025 matchday ที่ 10 ในวันที่ 20 เมษายนในครั้งนี้นั่นเองนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับหาได้ยังไงเจ้าเม็ดบินกลับสเปนช่วยต้นสังกัดจิมบีหลังจบศึก SAT ฟุตซอลที่โคราชนะโดยโมฮัมหมัดอุสมานมูซาบินกลับประเทศสเปนเตรียมจะช่วยต้นสังกัดจิมบีคาตาเกนาลุยศึกฟุตซอลลีกสเปนหลังจบภารกิจกับฟุตซอลชายทีมชาติไทยรายการ SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2025 ที่โคราชเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาโดยเมื่อช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ 14 เมษายนที่ผ่านมานั้นเจ้าเบ็ดเองก็ออกเดินทางด้วยสายการบิน IB Project เที่ยวบิน E9846 บินตรงสู่กรุงมาดริดประเทศสเปนโดยมีครอบครัวและก็เพื่อนสนิทเดินทางมาส่งอย่างอบอุ่นหลังช่วยทัพตัวเล็กช้างศึกคว้าอันดับ 3 ศึกฟุตซอล SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2025 สำหรับมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเตรียมจะช่วยจิมบีคาตาเกนาลุยศึกฟุตซอลลีกสเปน 2024 อย่างเป็นทางการรวมถึงรายการยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีก 2024 รอบรองชนะเลิศพบกับไครัชอันมาจียอดทีมจากคาซัคสถานในระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 พฤษภาคมณ สนามอันทาเรชเมืองเบรมองประเทศฝรั่งเศสส่วนโปรแกรมแข่งนัดต่อไปของ GB คาตาเกนาจะออกไปเยือนริเอบราเวเอราศึกฟุตซอลดิวิชั่น 1 สเปน 2024 matchday ที่ 16 ในวันที่ 19 เมษายนเวลา 01:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากไปให้กำลังใจแล้วก็ไปร่วมเชียร์นะฮะเขาคนนี้กันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอดีตกุนซือเทโรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผอ.เทคนิคทีมชาติมาเลเซียนะเมื่องานนี้ตันเซงโฮอดีตกุนซือสโมสรโปลิศเทโร FC ได้รับการแต่งตั้งจากสมาคมฟุตบอลมาเลเซียให้นั่งตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคทีมชาติมาเลเซียตันเซงโฮในวัย 56 ปีถือเป็นที่รู้จักกันดีกับทัพเสือเหลืองหลังเคยเป็นเฮดโค้ชของทีมในระหว่างช่วงปี 2017 ถึง 2022 โดยเคยพามาเลเซียผ่านทีมชาติไทย เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกอาเซียนคัพ 2018 มาแล้วก่อนจะไปแพ้กับเวียดนามชวดแชมป์ไปในท้ายที่สุดในครั้งนี้จากนั้นตันเซงโฮเองก็ได้ย้ายไปคุมสโมสรสรังงอ FC แต่ระหว่างวันที่ 24 กันยายน ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ต่อมาก็ย้ายไปคุมโปลิศเทโร FC เป็นระยะเวลาสั้นๆ เมื่อฤดูกาล 2023 ด้วยระยะเวลาวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 7 มิถุนายนในครั้งนี้โดยสำหรับทีมชาติมาเลเซียปัจจุบันนั้นมีปีเตอร์ชคารามอสกี้เป็นเฮดโค้ชตามมาด้วยแมชสมิธอดีตนักเตะและก็กุนซือจิมบีเป็นผู้ช่วยก่อนจะได้ตันเซงโฮเข้ามาเป็นผอ.เทคนิคของทีมอีกหนึ่งคนเพิ่มเติมในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้นะผมตันเซงโฮนะฮะถือว่ายังมีงานให้เขาเข้ามาคุมทีมสนใจอยู่เรื่อยๆครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ รายงานเกาหลีใต้ U17 ปีแม่นโทษดวลเป้าดับทาจิกิสถานเร็วตัดเชือก U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งผลบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชียคือวันจันทร์ที่ 14 เมษายนเกาหลีใต้เกือบจะร่วงตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้แล้วก่อนที่คิมจีซุงซัดโทษจุดโทษนะฮะช่วงกทีบาป 90+9 ไล่เจ้าทาจิกิสถาน 2-2 ต้องตัดสินด้วยการโดนจุดโทษผลปรากฏว่าสมขาวยิงได้อย่างแม่นยำกว่าซัดไป 5 คนไม่พลาดดวลเป้าเอาชนะไปได้ 5-3 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศพบกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายนนี้โดยฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันจันทร์ที่ 14 เมษายนระหว่างทาจิกิสถานพบเกาหลีใต้โดยในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาทาจิจบแมตช์นะ 3 แมตช์ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มดีเข้ามาดวลกับโสมขาวรองแชมป์จากกลุ่ม 4 ช่วง 45 นาทีแรกนะฮะทางด้านของทั้งสองทีมต่างฝ่ายต่างจบสกอร์ไม่คมทำให้เสมอกันไป 0-0 เข้าสู่ครึ่งหลังเกาหลีใต้มาชิงขึ้นนำไปก่อน 6 นาทีที่ 67 นะฮะจากการยิงของจองฮยังอึนตัวสำรองที่เพิ่งลงมาใต้ในครึ่งต้นครึ่งหลังซัดพาโสมขาวขึ้นนำ 1-0 ทันทีแต่ว่าหนูทาจิก็ไม่ยอมง่ายนะฮะก่อนจะหมดเวลาอีกเพียงแค่ 7 นาทีก็มารัว 2 ประตูรวดจากมูฮัมหมัดนาริสเยฟและก็อับดุลโร อิบรากิมโซดัสนาที 85 พาทีมพลิกขึ้นนำไป 2-1 ทว่าโสมขาวก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันช่วงทดเจ็บนาที 90+9 คิมจิงซุงอีกหนึ่งตัวสำรองรับหน้าที่สังหารจุดโทษพาเกาหลีใต้ไล่เจ้า 2-2 ชนิดที่รอดตายหวุดหวิดต้องตัดสินการดวลจุดโทษนะฮะผลปรากฏว่าฟูกอนบราคิมโซดาซัดพลาดขณะที่ทัพโสมขาวยิงได้แม่นยำกว่า 5 คนซัดแบบไม่มีพลาดเกาหลีใต้ดวลเป้าเอาชนะไปได้ 5-3 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศพบกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายนในครั้งนี้นั่นเองนะและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ